6 เคล็ดลับสร้างเกราะป้องกันให้ร่างกาย สวัสดีค่ะ พบกับหมอโอปอแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ 6 เคล็ดลับในการสร้างเกราะป้องกันให้ร่างกายกันค่ะ 1. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เนื่องจากช่วงเวลาที่เรานอนหลับนะคะ ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนค่ะ ซึ่งช่วยในการซ่อมแซมร่างกาย โดยจะหลั่งมากที่สุดในช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตี 2ค่ะ และควรนอนให้ครบ 8 ชั่วโมงนะคะ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบความทรงจำค่ะ 2. ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ อย่างน้อยวันละ 30 นาที เพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงของระบบกล้ามเนื้อและกระดูกค่ะ 3. ลดความเครียด เนื่องจากความเครียดนะคะ มีผลต่อฮอร์โมนที่มีฤทธิ์ในการกดภูมิคุ้มกัน ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราต่ำลงได้ค่ะ 4. ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว เพื่อช่วยรักษาสมดุลการทำงานของระบบร่างกายค่ะ 5. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ 6. ลดการสัมผัส PM 2.5 เนื่องจาก PM 2.5 นะคะ มีฤทธิ์ในการกระตุ้นการสร้างสารอนุมูลอิสระค่ะ ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราต่ำลงนั่นเองค่ะ การสร้างเกราะป้องกันให้ร่างกายนะคะ จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงขึ้น ช่วยลดปัญหาสุขภาพต่างๆได้ค่ะ